ก็มีเอซีคนหนึ่งนะครับขอมาในเกียนนักเรียนไทยนะครับผมขอมาว่าขอเอ็มเจ็ดเก้าลากหัวครับถ้าไม่ได้เอาสเปดสย,ยามกันชัดๆ<อ>ทุกคนต้องคิดว่าผมเล่นเอ็มเจ็ดเก้าเนี่ยทุกคนคิดผิดแล้วครับผมผมจะเล่นสเปดนะครับผม อย่าหวังอะไรกับตัวผมมากนะครับผมอีกคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมจากน้องมอดคนหล่ออีีนะครับผมพี่ชื่ออะไรครับชื่อฟุกครับผมบ้านอยู่ไหนครับอยู่บึงคงลงครับผมจังหวัดอะไรครับผมจังหวัดบงการัครับผมเป็นกําลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับผมรัก คนติดตามในเอฟซีทุกคนนะครับผมดูให้ถึงร้อยซับนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหนนะครับผมผมก็จะทาไปเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเอฟซีทุกคนเลยนะครับผมที่ยังคอยติดตามผมอยู่นะครับผมผมสัญญาครับผมจะพัฒนาวีมือต่อไปเรื่อยๆครับผมผมเพิ่งได้กลับมาล่นนะครับผม าจจะไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่นนะครับผมก็เป็นกําลังใจให้ผมต่อไปนะครับผมก็ไปดูไฮไลท์กันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงไปครับผม One, two, Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back. I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong. Tell my thoughts to move along. Push myself. With no regrets Live with every breath See my message start to spread And I have so many dreams Then you hit your teens Life ain't really what it seems Try to find out what it means yeah. Always do it yeah. on my own. The only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's. I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the start, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed. Feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.